ตรงนี้นะครับ ปริมาณของน้ำที่ระเหยเนี่ยนะครับ เพื่อดูดความร้อนออกไปจากน้ำเนี่ย แล้วก็ระเหยใส่ไปใน ไปในกระแสอากาศไปในบรรยากาศเนี่ยนะครับ เดี๋ยวลองดูมันจะเล็กนิดเดียวเองนะครับ เพราะว่าการระเหยของน้ำเนี่ย มันอาศัยมวลนิดเดียวแต่มันสามารถพาความร้อน ไปกับตัวมันได้เนี่ยมหาศาลเลยนะครับเขาถึงใช้ evaporative cooling กัน จริงๆ ถ้านอกเรื่องก็ evaporative cooling ก็คือ กลไกการทำความเย็น ของเหงื่อนี่แหละที่ผิวหนังมนุษย์นี่แหละนะครับ นึกภาพ ว่าเวลาเหงื่อออกเนี่ยตัวเราจะเย็นเนาะแล้วแล้วมัน มันดึงความร้อนออกจากตัวเราได้ ได้ดีด้วยนะธรรมชาติก็เรียกเอ่อก็เลยเลือก ให้การมีเหงื่อเนี่ย evaporative cooling เนี่ยเป็นกลไกในการระบายความร้อนออกจากร่างกายมนุษย์เนาะ ถ้าเคยสงสัยว่าทำไมคนที่อยู่ในทะเลทราย อุณหภูมิรอบๆตั้งสี่สิบห้าสิบองศาอะไรเงี้ยนะครับ ทำไมคนไม่ตายนะเพราะว่าร่างกายมนุษย์มันอุณหภูมิสามสิบเจ็ดองศาเซลเซียสใช่ไหม ถ้าอุณหภูมิ ambient รอบๆตัวเรามันสี่สิบห้าสิบองศาเนี่ยความร้อนต้องวิ่งเข้าตัวเราเนาะแล้วเราก็จะต้องร้อนขึ้นเราก็ตายนะ แต่ว่าเนี่ยเรามีเหงื่อนี่แหละที่สามารถทำให้เราอยู่ได้ใน ที่ที่อุณหภูมิสูงกว่าร่างกายเราได้นะครับ ถ้ากลับมา ปริมาณของน้ำระเหยนะครับที่ ที่สามารถดึงความร้อนออกไปได้เนี่ยมันจะดึงความร้อนไปได้ไปได้ด้วยความร้อนแฝงของการกลายเป็นไอนะครับ เนาะ ซึ่ง ก็ ไอตัวการระเหยของน้ำความร้อนแฝงของน้ำในการระเหยกลายเป็นไอนี่แหละ นะที่จะต้องเอาความร้อน จากคอนเดนเซอร์นี่แหละไปทิ้งสู่บรรยากาศนะครับ ตัว latent heat เนี่ยเขาใช้ตัวเลขประมาณนี้ สองสี่สามศูนย์ กิโลจูลต่อกิโลกรัม นะครับ เพราะว่าน้ำหนึ่งกิโลระเหยเนี่ยต้องใช้ต้องมันจะดึงความร้อนรอบๆตัวมันได้สอง สี่สามศูนย์กิโลจูลนะครับ ทีนี้เขาก็เลยลองคำนวณดูว่าถ้าเกิด มีความร้อนในอัตรา หนึ่งกิโลวัตต์เนี่ยนะครับที่ต้องการกำจัดเนี่ย เออมันจะ ต้องระเหยน้ำเป็นปริมาณเท่าไหร่นะครับ สมการนี้เนี่ย ก็ผมเขียนให้ชัดๆเลยนะเป็นความร้อนจากการระเหยนะ ก็จะเท่ากับ m dot ที่มันต้องระเหยกับตัว ความร้อนแฝงของการกลายเป็น ไอ นะครับตัว latent heat นะครับ เนี่ย latent heat สองสี่สามศูนย์เนี่ยก็คือตัวนี้ นะครับ แล้วเขาก็สมมุติว่าถ้าต้องระบายความร้อน เอ่อ หนึ่งกิโลวัตต์นะครับเขาให้ตรงนี้เป็นหนึ่งกิโลวัตต์ นะแล้วก็ให้ตรงนี้เป็นสองสี่สามศูนย์กิโลจูลต่อกิโลกรัมนะครับ เขาจะหาว่า m dot เป็นเท่าไหร่ นะ ก็ ก็ทำยังไงล่ะเนี่ย อันนี้หนึ่งกิโลวัตต์นะครับ เท่ากับ เดี๋ยวนะ m dot ก็เลยเอาหนึ่งกิโลวัตต์ตั้งนะครับ หารด้วยความร้อนแฝงนะครับ เอาหนึ่งกิโลวัตต์ตั้ง เอา latent heat นะมาหาร ก็ได้ว่า m dot ต้องเท่ากับเท่านี้นะครับ ถ้ามองว่าหนึ่งลิตรหนักหนึ่งกิโลเนี่ยนะครับ ไอ้สิบยกกำลังลบสามก็คือหนึ่งซีซี ก็เท่ากับว่าการระบายความร้อนหนึ่งกิโลวัตต์เนี่ย ใช้การระเหยน้ำเนี่ย ศูนย์จุดสี่หนึ่ง ซีซี ทุกๆวินาทีนะครับ เห็นไหม การระเหยน้ำ ศูนย์จุดสี่หนึ่ง ซีซี ทุกๆวินาทีเนี่ย จะเทียบเท่ากับการดึงความร้อนออกได้หนึ่งกิโลวัตต์นะครับ สำหรับคอนเดนเซอร์ที่มีโหลด สี่ร้อย กิโลวัตต์ เอา สี่ร้อย นี่เอา สามจุดห้าหนึ่งเจ็ด กิโลวัตต์หารนะครับ ก็ตกประมาณร้อยกว่าตันนะครับ คอนเดนเซอร์ร้อยกว่าตันเนี่ย ก็ต้องอาศัยการระเหยของน้ำเนี่ยที่อัตรา จุดหนึ่งหก กิโลกรัมต่อวินาที จุดหนึ่งหก กิโลกรัมก็คือ หนึ่งร้อยหกสิบ ซีซี ต่อหนึ่งวินาที อันเนี้ยเทียบเท่ากับโหลดประมาณ ร้อยตันนะครับ ร้อยตันต้องระเหยน้ำ หนึ่งร้อยหกสิบ ซีซี ทุกๆวินาที หนึ่งร้อยหกสิบ ซีซี เยอะแค่ไหนก็น้ำประมาณครึ่งกระป๋องน้ำอัดลมนะครับ ก็คือทุกวินาทีน้ำระเหยครึ่งกระป๋อง ทุกวินาทีน้ำระเหยครึ่งกระป๋อง อันนี้เทียบเท่ากับการกำจัดความร้อนประมาณร้อยตันนะครับ โอเคนะจบย่อหน้าที่ว่ากันด้วยตัวเลขหวังว่าคงจะเห็นภาพนะครับ